大家好มาแล้วค่ะวันนี้นะคะคลิปที่3ของวันนี้เลยค่ะ อยากรู้ไหมวันนี้ คลิปนี้เราซื้อจะ เสนอคำว่าอะไรนะก่อนหน้าอย่างที่บอกทวนนิดนึงสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะ คำทักทายใช่ไหมคะสวัสดีนี่หาวต่อไป คำว่าขอบคุณนะขอบคุณคือชิชี่มาคลิปนี้ติดติดค่ะขอโทษนะคะขอโทษนะคะขอโทษขอโพยกันเลยนะคะ มาเลยค่ะขอโทษในภาษาจีนเนี่ยก็เราอาจจะได้ยินอยู่สัก 2-3 คำที่เหมือนเป็นคำพูดติดปากด้วยนะคะสามารถใช้ได้ ทุกสถานการณ์เช่นเดียวกันคำแรกเลยค่ะ ตุ้ยปุฉี ตุ้ยปู้ฉีนะคำแรกต่อไปคำที่สองค่ะ เป้าเชี่ยน เป้าเชี่ยนนะคะแล้วก็คำที่สามค่ะคำที่สามนี้มีนักเรียนบอกว่าอุ้ยเหล่าซือหนูได้ยินคำนี้บ่อยมากเวลาดูซีรีส์จีนนะคือคำว่า不好意思不好意思เป็นไงคะสามคำนี้สามารถใช้ได้เสมอเลยนะคะทวนอีกรอบหนึ่ง对不起นะ对不起抱歉抱歉นะแล้วก็不好意思不好意思นะคะ ในเมื่อเขาขอโทษเราแหมเราจะไม่พูดตอบรับคำ ขอโทษเขาเลยก็กระไรอยู่นะคะคำตอบรับในภาษาจีน คำขอโทษเนี่ยก็มีอยู่ 2-3 คำนะที่ก็อาจจะมากกว่านั้นนะคะถ้าใครรู้มากกว่านี้นะคะก็คอมเมนต์มาได้เลยคำแรกเลยค่ะคือคำว่า没关系没关系นะคะเอ้ยไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ หรือคำที่สองมาเลยคือคำว่า没问题没问题นะ คำต่อไป没什么没什么หรือคำที่สี่นะคะ没事没事นะทุกคำก็คือสามารถตอบรับคำขอโทษได้หมดเลยคือเฮ้ยไม่มีปัญหา มีอะไรหรอกไม่ต้องขอโทษอะไรประมาณนี้นะคะสามารถใช้ 3-4 คำเนี้ยตอบรับเขาได้เลยอ่ะทวนกันอีกรอบนึงค่ะ没关系没关系没什么没什么没问题没问题นะคะแล้วก็没事没事นะคะถ้าทางเหนือคนปักกิ่งเขาอาจจะ没事นะคะเติม r เข้าไปนะแต่ก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้เราพูดธรรมดาเขาก็เข้าใจนะคะ มา ทวนอีกรอบนึงคำขอโทษในภาษาจีนนะคะแล้วก็คำตอบรับมาพร้อมกันเลยค่ะ对不起对不起抱歉抱歉不好意思不好意思นะ没关系没关系没问题没问题没什么没什么แล้วก็没事没事เป็นไงคะ คลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังเรียนภาษาจีนอยู่นะคะ ก็คลิปนี้พอแค่นี้ รอคลิปหน้าค่ะว่าจะมากับคำว่าอะไร แต่คิดว่าหลายคนน่าจะเดาได้นะคะ วันนี้ก็พอแค่นี้นะคะ คลิปนี้ ขอบคุณทุกคนค่ะ谢谢大家再见。